ดูคุณยายเก็บชะอมนะคะ ลำบากมากเลย สูงสูง <laughs> ถุงมือก็ไม่ใส่
อ๋อ
อื้อหือ <laughs> บอกว่าเอามีดใหญ่มาตัดออกกะบ่ตัด คุณ บักสูงสูงหนึ่ง <laughs> หักออกแล้วก็มาเก็บข้างล่าง อันนี้ต้นมะเขือพวงนะคะ <laughs> เขย่งเท้าก็ยังไม่ได้ สูงเกินไป มะเขือพวงกำลังเป็นดอกนะคะ บ้านสวนเรา 3 ไร่นะคะ บ้านสวนเรา อันนี้แก้วมังกร ดูมะเขือพวงตุยแล้วนะคะ แก้วมังกรเนาะ แก้วมังกรให้มันเกาะตรงเสาปูนนะคะ คุณยายเก็บชะอม เดี๋ยวค่อยตัดทำสาวมัน สูงเกินไป เก็บไม่ถึง สูง <laughs> สูงเกินไป ไม่ได้เข้าสวนนานนะคะ ชะอมยาวเชียว นู่น ยาวลิ่วขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ ดู ต้นชะอม ยายจะเก็บได้ไหมน้อ ต้นมะเขือพวงเล็กนะคะ